ท้องเต็มไปหมดพ่ยใหญ่บอกให้หาถุงมืออาบหนามมาสันหนาแล้วหาไปเห็นแล้วก็เลยเอาถุงมือใส่เห็ดงานให้ฮันนี่ว h a Show you your growth <laughs> What มีมี f r o m t h ตรงที่มี growth อ่ะ growth ประ u าณ400 head. Just Show What เพราะกล้องเสียพาทางเฮี hmm. uh, ้ยนทั้งนี่แจกว่ายุ่สเนาะคันหาเรามันหาอยากเนาะจ้ะเนาะใช่หมับใช่ฮึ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 ฮ่ฮึฮึฮึฮ่ฮึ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 ่ึฮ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 ึ่ึฮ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 ึใชฮึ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 ่ึฮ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 ีฮึฮ